ผมจะพามาสำรวจนะครับ
โอ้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  ทรายดูด สวัสดีครับ เราได้มาเจอกันอีกแล้ว ในรอบปีสองปี วันนี้ก็ได้พา นักธุรกิจร้อยล้านมาซื้อหาดส่วนตัวอยู่ที่บ้านปากมางนะครับ ร่มเย็นสบายมาก แต่อาจจะร้อนหน่อย มันต้องเตรียมอุปกรณ์เตรียมร่มมาบ้าง เตรียมของกินมาเอง สบายไหม
สบายครับ
เออ เคยมากี่ครั้งแล้ว
ครั้งนี้ครั้งแรกครับ
ครั้งนี้ครั้งแรกผมมาหลายรอบมาก แล้วก็พานางแบบมาถ่ายรูปแถวนี้แหละ แต่ว่าอันนั้นมันสองสามปีที่แล้ว แต่ตอนนี้คือน้ำมันขึ้นมาตรงนี้ ปกติตรงนั้นจะเป็นทรายเป็นอะไรโผล่ออกมากลางแม่น้ำ แต่ถ้าจะเดินไปแถวนู้นน่ะ ก็ไกลอยู่ แต่มันร้อนของก็เยอะ อยู่ตรงเนี้ยสบายใจกว่าละ ร้อนตอนนี้ก็ร้อนอยู่แต่อยู่ใกล้ๆน้ำก็ดีขึ้นอยู่ สบายนิดนึง แต่ก็ดีกว่าไปอยู่กลางๆทะเลทราย โคตรร้อน อันนั้นจะเป็นสปป.ลาวนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านของเรา อันนี้อยู่ที่ไทย ไม่ได้ชิลอะไรแบบนี้มานานแล้ว จะมีคนพื้นที่เขาจะรู้ว่ามีหาดตรงนี้อยู่ แต่คนส่วนมากไม่รู้ แต่ก่อนหน้านั้นผมก็ไม่รู้ ผมมาถ่ายรูปถ่ายรูปกับกลุ่ม พอดีบังเอิญมาเห็นหาดตรงนี้ก็เลยหาทางลงให้ได้ แล้วก็ได้มาเจอหาดแห่งนี้ จากนั้นก็พานางแบบมาถ่ายรูปเสร็จก็เล่นน้ำกัน หลายรอบมากผมมา แต่ตอนนี้มันก็เปลี่ยนไปนิดนึง เออ นั่นล่ะ ขอกินก่อน หิว อืม โอเค จบ
สวัสดีครับ
ไหนหันมาดู ไป ไปสำรวจไป
สวัสดีครับผมเอ็นทัส
หน้าตัวเองด้วย ถ่ายวิวด้วย สลับกันไป
ผมจะพามาสำรวจนะครับ ว่าอยู่ที่ริมโขงเนี่ย มีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจมากนะครับ มาดูกัน ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ริมโขงนะฮะ ม แล้วผมมาเจอไม้นะครับทุกท่าน นี่อะไรวะ ไม้อะไรวะ ตอนนี้ ไม้ก็ทำการลอยไปแล้วครับ เรือออกทะเลแล้ว ทำการออกทะเลแล้วครับโอ้โหสุดยอดมากโอ้โหเจ้าเมฆบัวลอยไปแล้วโอ้โหอย่างรวดเร็วครับโอ้โห แค่นี้แหละ ขอจบการบันทึกเท่านี้ครับ
อ่าครับ เหมือนอยู่กลางทะเลทรายอ่ะตรงเนี้ยนะ แต่หันมาตรงนี้คือเย็นมาก คือมันมีไอเย็นขึ้นมา ฝั่งนี้เนี่ยคือเย็น ตรงตรงนี้ร้อน ครึ่งร้อนครึ่งเย็นอ่ะตอนนี้นะ อยู่ริมน้ำนี่มันมีไอเย็นขึ้นมา มีลมพัดมาเย็นมาก นี่ตรงนี้ เย็น ตรงนี้ร้อน โคตรร้อน สวย สงบเงียบ ดี อันนี้หาดใกล้บ้าน แต่อีกหาดหนึ่งอยู่ หัวทรายหาด อะไรวะ แถวศรีเชียงใหม่
เดี๋ยวผมมาพามาดูปลาตัวที่ไม่กลัวคนนะครับ
อะไร ปลาตัวที่ไม่กลัวคนคืออะไร
ตัวเล็กใจใหญ่ ครับตัวนี้เห็นไหม
มันอยู่นี่มันไม่เห็นหรอก
ตัวเล็กใจใหญ่
อ่ะ ให้ให้ดูดูเห็นปลาไหมเห็นปลาไหมไม่กลัว
เข้าหาคนต่างหาก
เห็นปลาไหมครับ ผมดำน้ำให้ดูแล้ว เห็นปลาปลาเห็นปลาไหม เห็นไหม ปลาอยู่ในน้ำน่ะ ถ้าชี้อย่างนี้มันไม่เห็นหรอก
อุ้มขึ้นมาสินะ
ปลาอะไรวะ ดูดูดูนี่นี่ปลา เห็นไหม เมื่อกี้มันว่ายอยู่ในน้ำ สวย มันปลาเลยปลาทะเลน้ำเค็ม ไม่ใช่หรอก <laughs> อันนี้คือทะเลบ้านผมนะครับทะเลน้ำจืด นี่ โอ้ นั่งอยู่เมื่อกี้มันก็เย็นอยู่แล้ว เดินออกมาคือแบบร้อนมาก ครึ่งร้อนครึ่งเย็นนะครับ แต่ว่ามันก็สบายครับได้แบบลงน้ำแค่นี้แหละ ไม่ได้ออกไปแถวกลางๆหรอก ไม่รู้เราไม่รู้ระดับพื้นที่ ว่ามันจะลึกหรือว่ามันจะยังไง แค่นี้ก็สบายใจแล้ว เนาะ
ใช่ครับ
เออ
เห็นนกไหมครับมีนกเยอะแยะเต็มไปหมด
เย็นเย็นเย็น
เย็น
เออ อ่ะ โอเคได้เวลากลับแล้วครับตอนนี้ประมาณห้าโมงเลทเลท สิบนาทีได้ อันนี้คือทางกลับนะครับดู เย็นมากตอนนี้เย็นละ ทางกลับ โอ้ ต้องลุยป่า ฝากทิม มันฝากทิมตรงนี้เลย
สวัสดีครับผมกับอินดี้กำลังจะกลับแล้ว
เออ
มาปิกนิกครั้งนี้สนุกมาก แล้วพรุ่งนี้จะทำการไปวิ่งแข่ง
ดูดูดูทางกลับโอ้ เรียบร้อย
ลอย
ใส่
เดี๋ยวไฟไหน
ฝานี้โบโบโบยังไงก็บอกกินอยู่แล้ว
เอาบี้ถิ่มรถผมไปล้าง
เออ เอา ถิ่มดู ทรายเข้าแก้ว ไงก็ไม่กินอยู่แล้วเพราะว่าจะเอาไปล้างอยู่แล้ว เข้ากระติกหมดเลย
ไม่เป็นไรละ อันนี้เขาเรียกว่าต้นยังวะ
ดู ดูทางเดินดิดูทางจะกลับดิ เดี๋ยวค่อยไปล้างเท้าตรงเอาเอา
อะไรวะ
เลื่อน
เว้ยอันตรายนะครับเนี่ย ต้องระวังนะครับ มันเป็นมีขั้นนี้ต้องระวัง
เราเราเดินจากทางไหนวะ
ตรงไปนี้ดิตรงไปนี้
ล้างเลย ดู นี่แหละทางจะกลับ
มวนหลายเลยก็มวนเด้อ
โอ้ ตอนแรกก็นึกว่าตรงแถวนี้มันจะลึก แต่ว่าน้ำมันขึ้นมา แต่ก่อนมันยังเป็นทรายอยู่
อ่าลองแรงนี่ลองแรงนี่
ผมไม่ได้มาประมาณ น่ะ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  ลื่นอีหลีเนี่ย นี่แหละ
งั้นอย่าบอกที่ชื่อที่มันบอก
เออ นี่แหละมัน ตรงนี้มันก็ลึก เดี๋ยวเดินไปแล้วมันก็ตื้นเองล่ะ เห็นไหม โอ้โห ต้องเดินดีๆนะต้องระวังด้วยเมื่อกี้เกือบแล้ว เกือบลื่นไหลหงายหลังลงแล้ว รู้สึกว่ามันหน่วงๆไงไม่รู้ โอ้ ทีนี้ อ่า จะถึงรถละ ดูทางเข้านะครับ ว่ามันเป็นยังไง อันนี้ทางจะเดินลงไปหาดเห็นไหม โอ้โอ้ นี่เห็นไหม ต้องผ่านเกาะ ต้องผ่านอะไรมาอีก นะ ตรงนั้นน่ะมีเรืออยู่ มีเรืออยู่ แต่ก่อนตรงนี้มันยังไม่มีน้ำขึ้นมา โอ้ เหนื่อย รถจอดไว้ไหนครับ โอ้โห ต้องผ่านทรายผ่านอะไรอีก โอเคครับ
รอบวิบากนี่ไง
เดี๋ยวไปขึ้นรถก่อน
รอบวิบากจริงๆ
อ่า ดู ทีนี้รถมันเอาไปจอดอยู่ในป่า ดูสิ ที่ลับมาก
ร้านที่ลึกลับส่วนบุคคล
เออ สงสัยมันล่มละเลยเอามาจอด นะ อันนี้ทางจะกลับนะครับ โอ้ย โอ้ย ชีวิต เห็นไหม ก็จะได้เล่นหาด เห็นไหม แก้วน้ำเสร็จแล้ว เอาไม้ถือติดกล้องมาอยู่ แต่ไม่ได้เอาฐานกล้องมา โอ้ แม่งโคตร โอ้ย หนอหนอหนอ ลำบากชิบหาย
ลำบาก
เอาไม้ถือมาอยู่ เอาไม้อะไรมาอยู่ แต่ไม่มีฐานติดกล้องก็เท่านั้นแหละ เอาใส่ได้ไหมดู อืม อ่ะ อ่ะ ทีนี้ทางกลับนะครับ ดูนะ ค่อยๆ
โอ้
โอ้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 
โห มันต้องชำนาญจริงๆนะครับ
ดูดูพื้นดิ
มันต้องเชี่ยวชาญและชำนาญจริงๆนะ
ดูพื้นมีแต่ทรายโอ้ยโคกหล่นช่างแม่มันช่างเนาะ
ไง
เออ ช่างมันเถอะ
ช่างเถอะ
เออโคกหล่นช่างมันดูดูทาง ดูทางดิ
โอ้โห
ไม่ขึ้น ดูทางดิ ไปขึ้นดิ โอ้โห ทรายดูด ทรายดูด ขึ้นได้ยัง
นะอะไร
ไปเลย โอ้ย เห็นไหม ทางลงหาด
แบบวิบาก ให้ก็วิบาก
เออวิบากอีหลีอะไร ดูดูดูโอ้โอ้โอ้ โอ้ ถ้าถ้าถ้าอยู่ตรงนี้มันจะสั่นมากเลยนะครับ แต่ในกล้องอาจจะนิ่งหน่อยเพราะว่ามันมีโหมด hyper smooth นะครับ ก็อาจจะนิ่งแต่ตรงนี้คือมันเดืองดับเดืองดับมันสั่นมากเลย เดืองดับไปว่าอะไร รู้ไหม ฮะ ก็มันคือเดืองดับนั่นแหละมันตกหลุมแบบดึบดับดึบดับเดืองดับเดืองดับนั่นแหละเออ
ครับ
เวลาขี่รถตกหลุมแบบนี้มันก็นั่นแหละคำว่าเดืองดับมันก็นั่นแหละเออ อ่ะจะทางปกติละ มั้ง อ่ะ โอเค ไว้เจอกันทริปพรุ่งนี้ บายปิดกล้อง
บายครับ
โอเค
พรุ่งนี้เจอกัน
ปิดกล้อง เจอกันทริปสังคมพรุ่งนี้ อ่ะ โอเคเข้าสู่ทางปกติแล้วกลับกลับแล้วบ๊ายบาย แถมให้อีกนิดนึง ตกเย็นมารถเยอะมาก เส้นน้ำมงนะครับ วันนี้มีตลาดนัดตลาดนัดคลองถมนะครับ อยู่ตรงข้ามโลตัสท่าบ่อ ข้างพิซซ่า โอเคแค่นี้แหละไม่มีแล้วไปละ แต่ มันจะคนเยอะ ช่วงเอ้าใครโทรมา รับโทรศัพท์ไม่เดี๋ยวก็กลับแล้วล่ะ เออเดี๋ยวกลับแล้วเดี๋ยวกลับแล้ว มีคนโทรมา เดี๋ยวกลับแล้วเดี๋ยวกลับแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้วบ๊ายบาย